โอ้ป้าดพี่น้องข่อยหนาแลหนาดำอยู่แต่เต่าครับ โอป้าสาดเต็มสนามล้นสนามครับ คืนนี้ที่วัดบ้านหนองเตยครับตำบลพายุอำเภอศรีจังหวัดศรีสะเกษพี่น้องสาดเต็มสนามครับ สดสดจากสนามวัดบ้านหนองเตยอำเภอพายุจังหวัดศรีสะเกษโอ้ยแม่ โอ้โพดโพบักแตงโมบักทุเรียน ป้าดลังไหลมาปั่นว่าน้ำไหลลงเขียนลงทงลงทาป้าดบ่เคยมีปรากฏการณ์ประวัติศาสตร์แบบนี้โอ้ป้าดแม่ปั่นหมดเลยแม่ ป้าดบัตรหนึ่งร้อยบาทบัตรหนึ่งร้อยบาทนะครับคืนนี้งาน สมโภชฉลองศาลาการประเรียนแล้วก็ฉลองพัดยศพระอาจารย์ครับโอ้ป้า ดบ่เคยพอก็ได้พอบ่เคยเห็นก็ได้เห็นแต่พี่น้องมาตุ่มมาโฮมคืนนี้มีซอแอนอรดีด้วยนะครับมือนี้บ่ได้ไลฟ์สดเด้อแม่ วันนี้บ่าวนนท์ไม่ได้ไลฟ์สดนะครับจอบเบิงคลิปเอาเด้อสัญญาณเน็ตบ่มีครับ สัญญาณอินเทอร์เน็ตขึ้นแค่สองขีดแล้วก็ขีดเดียวมันก็หายไปวิกแตกแท้มือนี้ได้ขยายสังกะสีแท้นะครับขนาดยังยังไม่ได้ทำการแสดงนะวันนั้นยังไหลมาบ่เศร้าแม่มองพุ่นบ่แม่นอันนาหนางานเต็มซักลากแล้วตีเนาะ สะอ่อนสะอ่อนพี่น้องเพิ่นมาปูสาดจนอันมาเวทีบ่ทันตั้งนะครับเพิ่นมาตะมาปูสาดมาญาติกันปูสาดบักหลายมือวังเว้นบ่นนมาฮอด โอ้ยสะอ่อนสะอ่อนแม่ปะนั้นยังไหลมาบ่เศร้าครับ มื้อนี้มวนสอดแจ้งนะครับมาเด้อมาเด้อแม่อย่าว่าบ่มา โอ้ สะอ่อนพี่น้องสวัสดีแม่วไรวานครับ สวัสดีบอนนท์คนขยันครับ น้องสะอ่อนพี่น้องทั้งศรีสะเกษ เพิ่นว่าอันบ่เคยมีหมอลำใหญ่จ้าเถื่อว่าสั่นเพิ่งครั้งแรกครั้งแรกเพิ่นว่า นะครับเจ้าภาพเพิ่นว่าเจ้าภาพเขาเป็นแฟนคลับบ่าวนนท์เป็นแฟนคลับใจเกินร้อยพร้อมเด้ เบิ่งไลฟ์สดซุมื้อซุมื้อมื้อใดบ่ได้เบิ่งบ่ช่วงบ่เศร้าเพิ่นว่ากินข้าวบ่แซ่บนอนบ่หลับ ป้าเจ๊จะนอนหลับไหมลูกเพิ่นว่า อันหัวหน้าเพิ่นว่า อันไล่ซุมือหลายย่านพี่น้องเบียร์เพิ่นว่าที่แรกเมื่อคืนนี่สัญญาณบ่มีเนาะบ่นนไปขอโทรศัพท์อันหัวหน้ามาไล่ให้เบิ่งอ้ายว่าอย่าไล่ดูหลายต่ออันย่านพี่น้องเพิ่นเบียร์ เราว่า มื้อนี้สัญญาณมีสองขีดคือเก่าแม่วันนี้ไม่ได้ไลฟ์สดนะครับแต่ก็จอบคือเก่าเด้อแม่ จอบที่เพจของหัวหน้าบอยศิริชัยแล้วก็เพจเพจคณะไล่บ่ได้แท้นะครับเพราะสัญญาณบ่นนเบิ่งแล้ว